แม่นิกกี้พูดชัด ฟาดเดือด วอนหยุดปั่น เอฟ ซี ได้แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุยกับ แม็ก Studio และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟัง และก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ กำลังเป็นประเด็นเรื่องเล่าข้อมูลข่าวสารที่น่าจับตามองนะครับ หลังจากนะครับที่มี แอป บ้านดำนะครับ แอปหนึ่งนะครับ user หนึ่ง นะครับ ได้มีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารปลุกปั่นให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจผิดในอิริยาบถชีวิตความเป็นส่วนตัวของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ล่าสุดความเคลื่อนไหวของฝากฟัง นะครับโฆษกสาวแม่นิกกี้นะครับ เพิ่นได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหว ยืนยันชี้ชัดนะครับ ว่ากรณีน้องบาสกับบอสบิ๊กเป็นอย่างไรนะครับ เพิ่นฟันธง และก็ยืนยันชัดเจนครับ ระหว่าง บอสบิ๊ก แล้วก็ น้องบาส เขาบ่ได้เป็นแฟนกัน เขาไม่ได้มีนอกมีในหรือมีความสัมพันธ์ฉัน ชู้สาวตามที่ บางช่องนะครับในแอปดำเอาไปปลุกไปปั่น เอฟ ซี นะครับให้เข้าใจผิดได้โตของ ทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็โตของน้องบาสเองครับ หลายคนนะครับได้แสดงความคิดเห็นหลายเพจก็บ่งบอกและก็พูดกันอย่างชัดเจนครับว่าการที่คุณ ฮักศิลปินนะครับ ต้องให้พื้นที่ส่วนตัวของเขา อย่าคิดเป็นเจ้าขี้เจ้าของอย่าคิดเป็นเจ้าชีวิตของศิลปินเขานะครับเขาสิเฮ็ดอีหยัง นะครับโดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวของเขา คนที่เป็น เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็นศิลปินคนใดล่ะครับ อย่าไปก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวของศิลปินครับ ฮักศิลปินให้เป็น ฮักศิลปินให้อยู่ในขอบเขตนะครับฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณนะครับ นำไปปลุกปั่นตามที่หลายเพจเขาได้มีการแสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวาง คุณ บ่ได้ฮักศิลปิน อย่างแท้จริง คุณรักศิลปินเพียงเพื่อจะให้ตัวเอง ได้มีที่ยืนและรู้สึกว่าตัวเองต้องครอบครองเพียงผู้เดียวเท่านั้น จะอาศัยว่าเจ้าของใกล้ชิดมีหลังบ้านหรือเคยโทรหาอีหยังก็ตามแต่ อย่าคิดเองเออเองนะครับหลายเพจก็เตือนครับโดยเฉพาะตั้งฝากฟังทั้งเพจนะครับ พี่เลดี้พรทิพย์หรือแม่นิกกี้ร่วมถึงกับตั้งเพจอีเทียมก็บอกชัดเจนครับ หากศิลปินหากให้เป็น สนับสนุนในทิศทางใดได้บ้าง แต่เรื่องส่วนตัวเขาจะมีแฟนเขาจะคบกับใครเขาจะคุยกับใคร อันนั้นให้เป็นสิทธิ์และกับพื้นที่ส่วนตัวของศิลปินเขานะครับหน้าที่ของ เอฟ ซี คือถ้าเราชอบเขาแล้วนะครับถ้าเราสนับสนุนเขาแล้วนะครับสิ่งที่ทำได้คือ support กำลังใจติดตามผลงานนะครับให้กำลังใจนะครับทางด้านหน้าเวทีหรือทางออนไลน์นะครับพบปะพูดคุยทักทายกันพอหอมปากหอมคออย่าจะหลงละเลงคิดว่าเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับตัวเองเขารักตัวเองฉะนั้นศิลปินคนนั้นต้องเป็นของตัวเองเท่านั้น ศิลปินห้ามไปคุยกับใครศิลปินห้ามไปคบกับใครศิลปินห้ามมีแฟนด้วยประการทั้งปวงอันนั้นมันบ่แม่นครับนะครับอย่างที่ทั้ง เพจแม่นิกกี้เพิ่นบอกครับในกรณีที่มีบางคนไปปั่นไปเต่าข่าวว่า สาเหตุที่น้องบาสเลิกกับอดีตภรรยา เกิดกัน นะครับเกิดจากสาเหตุ ที่มาคบกับผู้ใหญ่บาทนะครับ แม่นิกกี้เพิ่นบอกชัดเจนครับว่าน้องบาสและอดีตภรรยาเขาจบกันด้วยดีนะครับก่อนที่จะไปทำงานที่ฟินคลับเพราะฉะนั้น เลิกโทษบอสบิ๊กได้แล้วเขาสนิทกันในฐานะเจ้านาย กับลูกน้องสนิทสนมกันในฐานะคนทำงานนะครับส่วนผู้ใดนะครับโดยเฉพาะติ่งจะโยนบาป เป็นคนบ่ดีให้บอสบิ๊ก แม่นิกกี้ยืนยันอย่าทำหยุดปั่นนะครับ อย่างที่หูครับน้องบาสก็ถือเขามาทำงานในฟินครับและก็ก้าวขึ้นมาเป็นเลขาส่วนตัวของบอสบิ๊กนะครับ น้องนะครับอาจจะมาดูแลมาเมือง marketing สำหรับผลิตภัณฑ์ฟินแหงหรือกิจกรรมหรือผลิตภัณฑ์ในเครือของค่ายโตเกียวมิวสิกภายใต้การบริหารงานของบอสบิ๊กอันนั้นก็ถือว่าเป็นบทบาทสำคัญนะครับในการที่น้องอาจจะมีความสามารถนะครับ หรืออาจจะใช้อาจจะใช้รูปลักษณ์นะครับ ของน้องเองนะครับมาเป็น ambassador หรือมาซอยธุรกิจของบอสบิ๊กในการที่จะเมืองแง่ง ธุรกิจซอยเพิ่นในฐานะที่นะครับน้องสามารถที่จะกระทำได้การที่เขาใกล้ชิดกันการที่เขาพบปะพูดคุยกันไปไหนไปกัน มันเป็นหน้าที่การงานของเขาครับฉะนั้น อย่าสิคิดเกินเลย อย่าสิไปปลุกไปปั่นนะครับให้เกิดเรื่องเกิดเล่าแถมมีติ่งนะครับกลับมาผสมโลง มาคอมเมนต์สนุกปากกันล่ะครับ เอฟ ซี ครับฉะนั้นแล้วสิ่งที่หลายเพจนะครับออกมาเตือนสิ่งที่หลายเพจออกมาบอกมากล่าว นะครับโดยเฉพาะทั้งเพจแม่นิกกี้ นะครับถือว่าเป็นคนวงในล่ะครับเพิ่นประกาศชัดเจนนะครับเพิ่นยืนยัน ว่าระหว่างบาสและก็บอสบิ๊กไม่ได้มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวบ่ได้เป็นแฟนกันนะครับตามที่ใครกล่าวหานะครับตามที่คนเอาไปปั่นกระแส ว่าเป็นชายรักชายเป็นโน่นเป็นนี่สรรหาที่จะโทษบอสบิ๊กจากเรื่องนั้นกลับมาเป็นเรื่องน้องบาสกับอดีตภรรยา กระเต้าข่าวกันว่าครอบครัวเขาแตกแยกเพราะบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แม่นิกกี้ยืนยันชัดเจนนะครับว่าน้องบาส เลิกกันกับอดีตภรรยาตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาทำงานที่ฟินคลับเสียด้วยซ้ำฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันปรากฏสิ่งที่มันเกิดขึ้นใครที่กระทำการบุกปั่น เอฟ ซี ให้เข้าใจผิด มองบอสบิ๊กในแง่มุมที่บ่ดีขอให้หยุดการกระทำนั้นซะต่อให้คุณจะบอกว่าคุณเป็นคนวงในรู้ความเคลื่อนไหวรู้ลึกรู้จริงแต่สิ่งที่พูดสิ่งที่คุณกำลังนำเสนออยู่ตอนนั้นมันบ่แม่นความจริงมันถือเป็นการไปใส่ร้ายบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่างชัดเจนนะครับอย่างที่บอกครับหากศิลปินหากให้มันเป็นหากให้มันอยู่ในขอบเขตแล้วที่สำคัญอย่าไปก้าวล่วงก้าวล้ำชีวิตส่วนตัวของศิลปินครับ ฉะนั้นแล้วชื่นชอบคอนเทนต์หรือ มัก การแสดงของเขา ก็สนับสนุนในอิริยาบถหน้าที่การงานนะครับและกับผลงานของเขาครับส่วนชีวิตส่วนตัว อย่าไปรู้ลึกอย่าไปก้าวก่ายอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาครับให้เขาใช้ชีวิตครับ นี่คือสิ่งที่ผมนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันประมาณนี้แหละครับคือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ